ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็นั่งอยู่กลางทุ่ง ก็มานึกขึ้นได้ว่า คนโบราณที่ว่าไว้ คนดีชอบแก้ไข คนจันไรชอบแก้ตัว คนชั่วชอบทำลาย คนมักง่ายชอบทิ้ง คนจริงชอบทำ คนระยำชอบติ ครับคำพังเพยหรือสิ่งที่คนโบราณพูดไว้ไม่นึกเลยว่า กาลเวลาผ่านมาในของคนแต่ละยุค แต่ละคำที่พูดไว้ก็มีแต่ละบุคคลในส่วนนั้นๆ จะอยู่ในคำคำไหนก็พิจารณาครับมาถึงยุคของเรา แล้วก็ที่คนโบราณท่านพูดไว้ว่า ทุกข์ยากฮ้อนย้อนน้ำและไฟ ทุกข์ยากฮ้อนย้อนศึกสงคราม ทุกข์ยากฮ้อนย้อนบ่มีไผสิเบิ่งไผ ทุกข์ยากฮ้อนย้อนคนสินอนตายตามทุ่งนา ทุกข์ยากฮ้อนย้อนผัวเมียสิบ่ได้อยู่นำกัน ครับคำพังเพยสำหรับคนอีสานโบราณที่พูดไว้หลายๆสิ่งหลายอย่าง หลายๆคำไม่นึกเลยว่ายุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นยุคของเรา เราจะได้มาเจอมาพบมาเห็นครับสำหรับคนที่ลืมมองตัวตนตัวเอง ลืมไปกับสังคม ลืมว่าตัวตนมาจากไหน ตอนนี้ถึงยุคแล้วครับ พี่บ่หูจักน้อง ลุงบ่จักป้า อาวบ่จักอา ลูกบ่จักพ่อจักแม่ ผัวบ่หูจักเมีย จะแม่นมันถูกต้องครับครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เป็นคำพังเพยอีสาน มาถึงยุคของเฮาเป็นจียุคอีหลีครับ ครับที่ผ่านมาก็ประมาณ เกือบสามสิบปีสามสิบกว่าปีเลยครับ โรคร้าย สมัยก่อนเฮาเบิ่งหนัง เฮาดูหนังดูละครก็เป็นหนังที่สร้างขึ้นมาให้เฮาเห็นก็เป็นโรคต่างๆ แต่ก่อนก็มีอหิวายอหิวาตักกะโรคครับโรคท้องร่องท้องเสียโรคฮาสมัยหนึ่งภาษาอีสานว่าโรคขี้ทูดก็จนได้สร้างโรงพยาบาลคนก็กลัวกันไปพักหนึ่งประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบกว่ามาถึงยุคของเฮากะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ปรากฏว่าโรคตัวใหม่ชื่อใหม่ก็คือโควิดสิบเก้าที่แรกก็ว่าโคโรนาก็มากลายพันธุ์จากนั่นจากนี่ก็มาเป็นเดลต้าอัลฟาอีหยังก็ว่าไปครับสำหรับพี่น้องเฮา ช่วงหนึ่งก็มีว่าหวัดนก พากันหาจับไก่ไปฝังครับ ใส่กระสอบ แมคโครขุดถิ่มลง ฝังลงฝังลง หรือว่ามันจะเป็นกรรมที่มนุษย์ได้สร้างไว้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เป็นการทำลายป่าไม้ เป็นการทำลายธรรมชาติ เป็นการทำลายต่างๆ ครับ มาถึงยุคของเฮากะ มื้อนี้ ไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า เข้าสู่ทั่วโลกทุกย่อมหญ้า บ่ว่าสิเป็นเรื่องภัยพิบัติ ไฟไหม้ น้ำท่วม อุบัติเหตุต่างๆ อุทกภัย วาตภัย โรคภัย ไข้เจ็บ เข้ามาทุกทาง ตอนนี้ก็จนว่าบ่มีไผสิเบิ่งไผ ต่างคนก็ต่างย้านกัน กลัวกัน บ่ว่าพี่น้องก็กลัวกัน ฮอดพ่อแม่ ลูกเต้า ลูกก็รังเกียจพ่อแม่ มันถึงยุคอีหลีครับ ครับ คำโบราณ คำพังเพย โบราณ คำอีสาน บ่ผิดแม้แต่อย่างเดียว ที่เพิ่นเล่าให้เราฟังไว้ ครับ ที่สำคัญมนุษย์เราบ่มีไผฮู้ตัวเราเท่ากับตัวเราฮู้ตัวเราดอกครับ ครับ ให้พากันรักษาสุขภาพ ครับ เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวแต่ละมื้อ น่ากลัวทั้งนั้นครับ เบิ่งแล้วก็หดหู่ครับ ให้เฮาขึ้นมาเบิ่งตัวเฮาครับ จิตเฮากายเฮาวาจาเฮาใจเฮาครับ สุดท้ายก็สิพึ่งธรรมคือเก่าล่ะครับ ที่สำคัญคือพึ่งธรรมะพระพุทธเจ้า ที่พ่อแม่ครูอาจารย์เพิ่นบอกไว้ว่าให้ภาวนาพุทโธ พุทโธ พุทโธ แต่ซุมื้อนี้บุคคลทั้งหลายบ่ว่าประเภทชายหญิงหรืออิหยังต่างๆ มันเป็นปาดโธ่หรอครับ ครับ ที่สำคัญ จั่งใดสิอยู่รอด และปลอดภัย แต่ละชีวิตอยู่ยากแล้วครับ บ่ว่าเรื่องอาหารการกิน บ่ว่าเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ต่างคนต่างครอบต่างครัว จักสิไขว่คว้าหาทางใดแล้วครับ ครับ ที่สำคัญ ของที่ดีกว่ามือกว่าหมู่สำหรับปัจจุบันนี้คือข้าวกับน้ำเท่านั้นแหละครับ ครับ เงินทองก็จักสิไปหาไส ตกงานกัน บ่พากันปลูก บ่พากันฝัง การอยู่การกินผักหญ้าผักมีสี่ใบก็อึดแล้วครับ เพราะว่าคนยุคปัจจุบันบ่รู้จักการปลูกการฝัง ครับ เอาแต่ยุคใหม่ เอาแต่ซื้อ เอาแต่นอนถ้ากินอยู่กับบ้าน ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เทคโนโลยีเข้าถึง แต่จิตใจเฮาพิจารณาเอาครับว่ามันตกต่ำลงหรือมันสูงขึ้น ครับ สุดท้ายแม้แต่ซุมื้อดูข่าวดูข่าว แม้แต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็ได้มาเป็นอาสาสมัคร จากใส่ชุดสีเหลืองก็มาใส่ชุด พี พี อี อิหยังก็ว่าไป บ่เห็นฮอดสีเหลืองครับ รับศึกหลายทาง ครับเรื่องไวรัสโคโรนาตัวนี้ไวรัสโควิดตัวนี้ มันบ่มีตัวตนครับ ทุกคนเฮาสู้กับสงครามสู้กับศึกสงครามก็ว่าได้ที่บ่เห็นตัวเห็นตน ที่สำคัญ เฮ็ดจั่งใดครับสิเข้มแข็งได้ ดูข่าวดูข่าวหรือดูสิ่งรอบข้างต่างๆแล้ว ผมว่าพลังจิตเท่านั้นครับเนาะนี่ มีจิตใจที่เข้มแข็ง ครับ พิจารณา รักษากายวาจาใจบ่จำเป็นก็คือ บ่ไปไสมาไส อยู่กับบ้านกับซองมีหยังก็หาอยู่หากินไป ตามปกติ ครับ ถ้าเฮาออกไปหม้องใดอาจสิเอาเพื่อเอาเชื้อโรคมาแพร่ใส่ครอบครัวเฮาหรือหยังต่างๆ ครับ แม้แต่อยู่กับหม้องก็อาจจะบ่รอดครับ ก็บ่เข้าใจว่าโรคตัวนี้มันไปจั่งใดมาจั่งใดเพราะมันบ่มีตัวตน ทุกคนเฮาสู้กับสงครามที่ไร้ตัวตน อาจจะมาทางอากาศ ที่สำคัญสิเอาตัวรอดได้ก็คืออยากให้ทุกท่าน รักษาพลังจิตเท่านั้นครับให้จิตที่สูงส่งเข้มแข็งไว้ ถ้าฮู้ว่าสิเป็นโควิดถ้าฮู้ว่าอันนั้นอันนี้สิลงตับลงปอดแล้วใจมัน อ่อนเลยครับคนเฮาถ้าใจอ่อนแล้วมันก็สิซึมเศร้า เบิดพลังจิตพลังใจไหนสิเรื่องเศรษฐกิจไหนสิเรื่องค่าชีวิตมีค่าหลายขนาดเลยค่าน้ำค่าไฟค่างวดรถค่างวดบ้าน เพราะทุกอย่าง ทุกคน ล้วนแต่เป็นหนี้เป็นสินมาสร้างมาแปลงนี่ล่ะครับ ที่เฮ็ดให้เฮาอยู่ยาก ครับเฮาก็สู้ต่อไปเพราะว่า เฮาดับที่ปลายเหตุซะแล้ว เหตุปัจจโยเฮาบ่ได้ดับที่ต้นเหตุแห่งทุกข์เฮาจะมาดับปลายเหตุแห่งทุกข์ ก็จำเป็นครับอดทนเอาครับทุกท่าน ผู้ที่ดับที่ต้นเหตุแห่งทุกข์ก็พอ มีจิตใจที่อยู่รอดปลอดภัยไปมื้อๆสำหรับซุมื้อตื่นขึ้นมา มีลมหายใจ เห็นดินฟ้าอากาศก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างใหญ่สำหรับชีวิต ของแต่ละร่างและสังขาร ครับแม้แต่นักรบแนวหน้า หมอแพทย์พยาบาลหรือมูลนิธิต่างๆเบิ่งข่าวแล้วก็ น่าสงสารครับรับบทหนัก ครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองก็บ่รู้ว่าเฮ็ดอิหยังอยู่หรือเต็มที่บ่ก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลก็พิจารณาเอาครับแต่ที่สำคัญคือให้เฮามาเบิ่ง โตเฮา กายเฮาวาจาเฮาใจเฮารักษาให้มันเข้มแข็งไว้ครับ ครับ ที่สำคัญก็คือ ที่พึ่งทางใจถ้าเฮาอยู่ในศาสนาพุทธก็ระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไว้ซะก่อนครับ จำเป็นล่ะครับแนวนี้ก็ต้องพุทโธครับ เพราะมันบ่มีทางไป พยายามอ่านหนังสือธรรมะ ต่างๆ เพื่อที่จะให้ มีใจที่อ่อนน้อม ถ่อมตนมีพลังจิตต่อไป ถ้าเฮาเสพแต่ข่าวเบิ่งแต่ข่าว แต่ละช่องแต่ละทาง มันก็มีแต่ข่าวร้ายทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเบิ่งข่าวร้ายหลาย จิตใจมันหดหู่ มันเกิดความกลัวความย้าน ที่สำคัญก็อยากให้ หาหนังสือธรรมะ อ่า สิ่งที่ดีๆของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่างๆมาอ่านครับ หรือประวัติของพระพุทธเจ้า ว่า มันก็เคยมี สมัยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคยมีโรคห่าโรคระบาดคือกันครับ จนได้เฮ็ดบุญซ้ำหะล่ะครับ สมัยก่อนภาษาอีสานว่าสร้างบุญซ้ำหะเฮ็ดบุญซ้ำหะของเดือนเจ็ดก่อนที่เข้าพรรษา ก็จนได้ นิมนต์พระห้าร้อยรูป มา สวด เจริญเอียงของเพิ่นสมัยนั้น ก็จนให้พระ อานนท์ นำน้ำมนต์ ไป ทิศไปหยังไปรอบๆเมืองล่ะครับ เพื่อปราบห่ามันก็เคยมีในประวัติอยู่ครับแต่สำหรับภาษาอีสานเรียกว่าบุญซ้ำหะ บุญซ้ำหะ บุญล่าง ประมาณนี้แหละครับ ครับ อันใดก็คือบุญเท่านั้นแหละครับ ครับขอให้ทุกท่าน มีความเข้มแข็งครับรักษาสุขภาพ ก็พยายามหาหนังสือธรรมะ เบิ่งธรรมะฟังธรรมะไว้ ดีกว่าสิเสพข่าว แต่ละมื้อแต่ละวัน ข่าวเสพหลายๆมันหดหู่เลยครับ พยายามเบิ่งธรรมะ พยายามเบิ่งสิ่งที่มันดีๆ หาเวียกหางานเฮ็ดอยู่ในบ้านเจ้าของล่ะครับ อยู่ไปมื้อๆซะก่อนครับสำหรับมื้อนี้ก็ นั่งอยู่ก็มานั่งจ่มนั่งเว้าอยู่มันอยู่กลางทุ่งนะครับ ครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับเด้อ ครับ ก็ออกมาเว้ามาจาจักหน่อย มันอัดอั้น ครับขอให้ทุกท่าน พี่น้องทุกคน ดูแลตัวเองครับดูแลสุขภาพจิตครับที่สำคัญสุขภาพจิตจิตใจต้องเข้มแข็งครับหาหนังสือธรรมะมาอ่านครับ ครับแม่นสิเบิ่งช่องทางโซเชียลต่างๆเฮาเบิ่งช่องธรรมะดีกว่าครับ ช่องประวัติพระพุทธเจ้าประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ประวัติแบบนี้กับพ่อสิ มีพลังใจขึ้นจักหน่อยเลยครับ อ่อนยุ่นอ้อมน้อมมีพลังจิตพลังใจถ้าเฮาเสพแต่ข่าวแล้วก็มีแต่ข่าวร้ายครับ มันหดหู่ ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาจ่ม มาเว้า ขอให้ทุกท่าน อยู่ดีกินดีมีโชคไร้โรคปลอดภัยกันทุกๆครอบครัวทุกๆท่านครับ ครับ มีพลังใจพลังกายเด้อครับเด้อครับ ถูกใจ กดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ก็แล้วแต่ล่ะครับ เพราะช่องของเฮาก็บ่แม่นช่องดังบ่มีแนวสิเฮ็ดบ่มีแนวสิเว้าหาแนวมื้อนี้ล่ะมาเว้าให้สู่ฟังครับ เว้าไปตามประสีประสาแต่อย่าลืมครับผิดพลาดก็อภัยคือเก่าล่ะครับอภัยให้กันการที่ให้ ที่บ่เสียหยังคือให้อภัยล่ะครับบ่เสียเงินบ่เสียทองบ่เสียทรัพย์ บ่เสียหยังทั้งนั้นครับอย่าลืมครับผิดพลาดให้อภัยในเด้อครับเด้อมื้อนี้มาจ่มซื่อๆดอกมาเว้า หามีผู้ถูกใจ ผู้บ่ถูกใจก็ผ่านครับ ขอโทษครับถ้าบ่ถูกใจครับ สุดท้ายก็คือเฮาระลึกถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับเฮาอยู่ในศาสนาพุทธครับ ปฏิบัติจิตครับบ่มีไผฮู้ตัวเฮาส่ำตัวเฮาฮู้ตัวเฮาครับ รักษากายวาจาใจเด้อครับเด้อให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับ ขอบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า และพระสงฆ์ทั้งหลาย ที่เพิ่นมีญาณบารมีสูงส่งขอให้มาปกปักรักษาทุกๆท่านทุกๆครอบครัว ให้ห่างหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ไอ้โรคบ้าโรคโควิดนี่นะโรคหากินปอดนี่นะครับ ให้ทุกท่านปลอดภัยครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ